ขอให้วันนี้ทุกคนจงมีความสุข วันนี้
สวัสดีครับ ผม Jord Seaman วันนี้ขึ้นบกที่ <laughs> วนิดาฟาร์มนะครับ โอ้ เป็นมากกว่าบ่อตกปลาก็คือวนิดาฟาร์มนี่แหละครับ บริการดีอาหารอร่อย ผมมาที่นี่แล้วบอกตามตรงเลยชอบครับ เมื่อกี้ก็ซัดปูไข่ไปสามตัว วันนี้ครบรอบ สาม ปีนะครับ ครบรอบ สาม ปีของวนิดาฟาร์มเนี่ยนะครับ ก็มีการชิงโชค ชิงรางวัลการแข่งขันตกปลารางวัลเยอะมากครับ เป็นรางวัลที่แบบ ผมเมื่อกี้ผมไปดูแล้วเยอะจริงๆ รางวัลที่หนึ่งก็รางวัลชมเชยด้วยเยอะมากครับ นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีโอกาสดีได้มาเที่ยวที่นี่นะครับ
อันนี้ไซส์เด็ก
ครับเป็นเจ้าของ
สามสิบสี่
โอ
ไซส์เด็กมีกี่ตัว
้ผมก็ต้องถอดใบนี้ใส่ใบนี้
แจกเด็ก
อ่านะครับ
เลย <laughs> อ้าวได้
ขอฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ แบรนด์แบรนด์อะไรนะแบรนด์อะไรนะ
อันไหนเล็กสุด
ได้เลย
Gone Fishing Sportswear ค่ะ
อ่า Sport Fishing
โอ้
น้องๆ
Sportland นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ลูกๆลูกๆนักตกปลาใครใส่เสื้อ
ใส่ละเท่เลยเนี่ยใส่แล้วดูหนุ่มขึ้นเลยเนี่ย
เบอร์เล็กเบอร์สามสิบสี่ได้มาเลยลูก
ครับผม
ได้นะฮะเดี๋ยวใส่ทั้งงานแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเลยไปนี้
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาตัวใหม่ให้ สามสี่เล็กสุดนะอ่ะเด็กๆขอเด็กๆเอ่ออ๋อ
ครับผม
อันนี้ก็คือของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ช่อดอกมะพร้าวครับ
นะ
ขายยังไงอ่ะ
ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ขวดละหกสิบห้าบาทครับ
โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับ
น้ำช่อดอกมะพร้าวชงกาแฟ
อ่าโอเค
ใส่กับอเมริกาโน่ได้ครับ
ใช่ อร่อยเนาะ
นี่กะปิคองโคนอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ
กะปิแท้
แล้วไอ้เนี่ยคะ อันนี้ขายยังไงอ่ะ
เนี่ยเราก็ซื้อกันเยอะแยะเนี่ยมีของฝากนะครับ
ส้มโอร้อยห้าสิบครับ อันนี้
ไอ้นี่หอยนั่นใช่ไหมหอย
อันนี้หอยพิมพ์ใช่ไหม
ไม่ไม่
น้องนี่หอยพิมพ์ใช่ไหมหรือหอยอะไร
หอยหลอด
หอยหลอดครับอ๋อนี่เป็นหอยหลอด
หอยหลอดอ๋อถ้าหอยหลอดโอเค
หอยหลอดแดดเดียว ถ้าดองน้ำปลามันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ อันนี้ส้มตำ
อ่า
เหรอ
แป้นนี้จะดองดองดองน้ำปลาตัวนี้
อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
พี่จะเอาไหมอันเนี้ย
มันมันดองยังไงนะมันหวานเหรอ
ต้มหวานครับ
อันนี้ต้มหวานเนี่ยครับ
ต้มหวานปูแป้นนี่
ดองจะเป็นตัวนี้
ใช่
ฤดูมันเนี่ย
ถ้าถ้าดอง
ก็คือเหมือนต้มเค็มหวานน่ะนะครับคือส่วนผสมของน้ำตาลกับน้ำปลาแต่ดองเค็มอันนี้ครับ
อ๋อ ถ้าดองเค็มอันนี้พี่
ดองเค็มดอง
ที่เราเวลาเรากินเราคลุกข้าวกินแต่มันมันใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
อ่า มันก็จะเป็น
ค่ะค่ะ
ดองนั่นแหละคลุกข้าวน้ำปลาแหละ
แบบดอง อ่า ใช่ครับ
อ่า
กินแบบดองดองน้ำปลานี่ครับ
ตรงนี้ original
ครับ
พี่จุ๊บเนี่ยเขาทำด้านนี้อยู่แล้ว
เอาอะไรอีก
ใช่ครับผมถนัดเลยครับ
เนี่ยทำปลา ทำปลาเค็มตกปลากระบอกอะไรโอ้โห
อ่าใช่ครับเกี่ยวกับพวกปูปลากุ้งในถนัดเลย ของในธรรมชาตินี่ถนัดเลยครับ
ใช่พี่จุ๊บมาทำตลอด
นี่ผมก็มีไปจับมาที่อัมพวาครับ
ใช่ฤดูมันนะช่วงเนี้ยใช่ไหมเออ
ใช่ไปจับมาเยอะ ใช่ครับแต่ตอนนี้เริ่มหมดแล้วเริ่มเริ่มน้อยลงแล้ว
หมดละเริ่มหมดแล้วเริ่มน้อยแล้วเริ่มน้อยแล้ว
ใส่กับอเมริกาโน่กินเปล่าๆอร่อย
อืม
อ่ะอันเนี้ยลูกพอละ
เอาละครับ
ได้อุดหนุนแล้วค่ะ
เออ แล้วแล้วไอ้ไอ้นี่เอาด้วยว่าแม่ อยากลองสักอันเหมือนกันวะ
กินไม่เป็นอ่ะดองดอง
มันก็จะหวานหวานอันนี้มันคือต้มนะอันนี้คือต้มนะไม่ได้ดองนะ
เดี๋ยวหนูเอาแบบใส่ ที่รองให้ดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวจะได้ไม่
มันต้ม
เอานี่ด้วยดีกว่า
อ่า
เอาอัน
ครับ
ผมเคยกินยำ
โอ้ถ้ากินยำมาแล้วนู่น
ยำ
อันเมื่อกี้เลย
ใช่เคยยำแล้วมันโคตรชอบเลย
อ่ะ อร่อยมันและกลิ่นมันจะหอมเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยนะ
โอ้โห
ไม่มีปูอื่นเทียบมันได้เลย
เออใช่
มันเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยคือต้องกินแล้วเป็นแบบรสชาติแบบนี้เลย
ใช่โอเคมา โอ้ขอบคุณพี่โจมากครับครับสินค้าชายทะเลโรงกุ้งโรงกุ้ง
ครับผม ครับ แถวนี้ก็คือตรงตรงตรงหลังวัดนี่คือเป็นชุมชนละ ชุมชนของเอ่อหมู่บ้านชายทะเลครับ
แล้วพี่โจอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผมอยู่ในเมืองครับ
อ๋อไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ได้อยู่นี้ครับ แต่ว่า ผมมา พลิกที่นี่ครับ ให้มาเป็นฟาร์มวนิดาได้จนถึงทุกวันนี้
โอ้โหสุดยอดเนี่ย
ผมเป็นเป็นเป็นบุคคลที่
ฝีมือ บุกเบิกบุกเบิกเออ
บุกเบิกบุกเบิกแล้วก็กลายมาเป็นฟาร์มวนิดาครับ
ผม ดูตั้งแต่พี่ท่อมท่อมท่อมหา
ครับ ใช่ครับ
หาจับปูจับปลา
ก่อนแต่ก่อนไม่มีเลยครับ แต่ก่อนมีบ้านตรง
เหรอ
มุมบ่อนี่แล้วก็บ้านหลังนี้ตรงวัดแค่นั้นเองครับ แล้วพื้นที่ยังเป็นพื้นที่เล็กๆแล้วเวลาช่องทางเดินเนี่ย
เออ อ่า เออ
เป็น เป็นปูนแผ่นสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะที่สำหรับเราเดินอ่ะแค่นั้นเองครับ
อ่า เออ
ไม่ได้มาถึงทุกวันนี้ครับ
ได้ดูเลยรุ่นบุกเบิกรุ่นบุกเบิกโอเค
รุ่นบุกเบิกเลยครับผมผมบุกเบิกเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันต่อ
ครับผม
ก็ได้กันใช่แล้วครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อผู้จัดงานนะครับวนิดาขอบคุณลูกค้าแล้วกันนะครับ
เสียงดังมาก
เดี๋ยวให้พี่ตุ้ย
ก็เราเราก็นั่งคุยกันตะโกนหน่อย
ครับ เดี๋ยวยกหน้าที่
แต่โห
อันนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ
ได้ได้
เดี๋ยวให้พี่ตุ้ยกล่าวปิดงานในวันนี้แล้วกัน
เดี๋ยวลำหน้าได้ลำโพงเดี๋ยว
ครับขอเรียนเชิญครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดนตรีจะรีบเล่นไปไหนฮะดนตรี เนื่องจากวันนี้นะครับครบรอบสามปี ครบรอบอะไรครับคุณเท่งสะกิดหาพ่อเลยฮะ แม่งสะกิดอยู่นั่นแหละกูก็รำคาญเอาไม้มาเลยมึงโตโต้กับกูเลยมา ไม่ต้องใส่แมสหรอกไอ้เหี้ยมือติดมาอยู่แล้ว ไอ้เท่งไอ้เหี้ยติดมาต้องนานแล้วอ้าวต่อเลย
อ่าเดี๋ยวให้พี่ติ๊กอวยพรให้
ครับผม
คุณเก๋หน่อยแล้วก็
นี่เนี่ยคุณเก๋ก็มาอยู่นี่ดิ
วนิดาฟาร์ม
อ่ามาอยู่
ทำไมมางานอย่างนี้ทำไมไม่หวีผ้าหวีผมเรียบร้อยวะ
อะไรนะฮะ
เออไม่ให้เกียรติงานเลย
ก็อ้าวนี่ยืนนี่ยืนคู่กันโอเคพร้อมไหมฮะ
เขาพร้อม
พร้อมไหมฮะ ข้างหลังพร้อมไหมฮะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วนะ เนื่องจากครับวันนี้เป็นคล้ายวันครบรอบสามปี ของวนิดาฟาร์มสามปี ก็ขอให้วันนี้ทุกคนจงมีความสุข วันนี้เต็มที่ครับ Happy birthday to you อ้าวแม่เป่าแม่เป่าแม่แม่แม่เป่าแม่พร้อม แม่เป่าอ่ะแม่เป่า แม่ Happy birthday to you. เขียว สีเขียวอ่าสีเขียวสีแดง อันนี้ก็สี สี สี
อยากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสนุกไปกับเพลงนี้
Have you ever been destroyed, waiting for that call? Growing sick within your heart, but it never shows. Have you ever felt defeated? 'Cause you can't move on just like she has. You're falling down and apart. You can't turn it off. I can't wrap my head around it. Why is my heart still pounding? I can't stop to think about it. It feels just like I'm drowning. I can't hold myself from crying. I'm acting up 'cause you're not here. When I went through the fire for you, I'm walking the tightrope, baby. I'm doing my best to hold the line. Drifting off the shoreline, baby, and I'm halfway through to cross the border now. I'm walking the tightrope, baby. I'm doing my best to hold the line. Drifting off the shoreline, baby, and I'm halfway through to cross the border now. Have you ever been disturbed in your every thought? You wander round and about, you can't shake it off. Never thought I could numb from trying. Why is my heart still pounding? I can't stop.